อะไรที่ทำให้เราต้องคุยกันเรื่องนี้คะมันใหญ่ถึงขนาดที่ว่าเป็นเรื่องยากสำหรับการผลิตจิตแพทย์ในประเทศไทยเลยหรือเปล่า
คนไข้ที่บอกว่ารออยู่นะครับแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆนะครับที่มีอยู่ตอนนี้แล้วก็เหมือนจะมาผสมโรงกันในช่วง สองถึงสาม ปีให้หลัง กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีภาวะซึมเศร้าครับเป็นผู้ป่วยจิตเวชที่อยู่ในกลุ่มที่มีไม่ได้มีอะไรกระตุ้นนะครับแต่ว่าเกิดจากสภาพสังคมครอบครัว กลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งที่เกิดจากนโยบายยาบ้าห้าเม็ดนะครับถือครองยาบ้าห้าเม็ดถือเป็นผู้ป่วยเนี่ยกลุ่มผู้ป่วยที่เกิดจากการใช้สารเสพติด
ค่ะ
ใช้สารเสพติดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกกลุ่มใหญ่กลุ่มหนึ่งที่เข้ามาผสมรวมกันแต่ว่าเนี่ยแหละครับกลุ่มความต้องการที่มันเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแบบนี้มันทำให้จำนวนจิตแพทย์ที่มีอยู่หลักร้อยคนมีไม่เพียงพอแล้วตอนนี้ก็มีตัวเลขที่สะท้อนออกมาชัดเจนนะครับว่าจำนวนของผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยที่ยังมีอีกก้อนหนึ่งเลยทีเดียวที่ยังเข้าไม่ถึงการรักษาครับก็เลยชวนมาดูข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นที่น่าตกใจมากเลยว่านี่คือข้อมูลปัจจุบันล่าสุดทุกวันนี้นะครับเรามีจำนวนผู้ป่วยจิตเวชเนี่ยมากถึงสี่ล้านคนหรือว่าคิดเป็น
อืม ค่ะ
หกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดเลยนะครับสี่ล้านคนเนี่ยมีเพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เข้าถึงการรักษาเจอคุณหมอได้รับยาแต่ว่ายังมีผู้ป่วยอีกเกินครึ่งเลยนะครับ
อืม
หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังเข้าไม่ถึงการรักษาเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยครับถ้ามาดูก็คือเรามีจิตแพทย์หลักร้อยคนเท่านั้นเองตรงนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าทำไมยังมีผู้ป่วยที่ยังรอคุณหมออีกต้อง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่สามารถจะเข้าถึงการรักษาได้จิตแพทย์ทั่วไปเนี่ยครับคุณบุษรินมีอยู่
ค่ะ
สี่ร้อยเก้า คนคิดเป็นอัตราส่วนต่อประชากรเนี่ย
อืม
ศูนย์จุดเจ็ด หรือคิดง่ายๆหนึ่งคนต่อประชากร หนึ่งแสน คนแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้ที่เป็นห่วงก็คือเด็กๆเด็กที่จะต้องใช้จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นในการดูแลเนี่ยเด็ก คนที่จะมาดูแลเด็กๆกลุ่มนี้มีอยู่เพียงแค่หนึ่งร้อยสิบสองคนเท่านั้นเองถ้าคิดเป็นสัดส่วนประชากรก็ใกล้เคียงกันนะครับก็จะมีอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง คนหรือว่าคิดง่ายๆหนึ่งคนดูแลประชากรที่เป็นเด็ก หนึ่งแสน คนเพราะฉะนั้นถ้าเห็นภาพรวมแบบนี้เนี่ยเราน่าตกใจนะครับว่าแล้วคนที่ป่วยมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมีจิตแพทย์รองรับอยู่แค่นี้เราจะอยู่กันแบบไหนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการที่มีเรามีจิตแพทย์หลักร้อยคนเนี่ยน่าสนใจแล้วก็น่าตั้งคำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นชั้นเรียนของจิตแพทย์เรียนยากเกินไปหรือเปล่าหรือว่า คุณหมอที่เรียนรุ่นใหม่ไม่อยากจะไปเรียนจิตแพทย์เป็นความจริงแบบนั้นไหมเรื่องนี้แหละครับทำให้ผมต้องเข้าไปเปิดห้องเรียนของคุณหมอดูว่าคุณหมอที่จะมาเป็นจิตแพทย์เนี่ยเขาเรียนกันยังไงมันเรียนยากจริงหรือเปล่าแล้วมันมีความแตกต่างจากการเรียนแพทย์สาขาอื่นหรือไม่ลองไปดูกันครับ
ผู้ป่วยรู้สึกปลอดปลอดภัยขึ้นครับเมื่ออยู่กับพ่อครับไม่ได้กลัว
แพทย์ประจำบ้านที่มาเรียนต่อเฉพาะทางด้านจิตเวชในห้องเรียนนี้มีจำนวน ยี่สิบ คน แต่มีอาจารย์ร่วมสอนมากถึง ห้า คน เพื่อให้ได้ความเห็นที่หลากหลายในการวินิจฉัยโรค
เป็นเสียงผู้หญิงมาคุยด้วยครับบางครั้งผู้หญิงอารมณ์เศร้าทุกวัน
การเรียนการสอนในวันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่แพทย์ประจำบ้านได้ไปปฏิบัติหน้าที่รักษาคนป่วยจิตเวชจริงภายในสถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาและพบว่าบางเคสมีความซับซ้อนในการวินิจฉัยจึงนำเคสคนไข้มาปรึกษาร่วมกับเพื่อนแพทย์คนอื่นๆและอาจารย์แพทย์ร่วมกัน ประวัติการรักษาของคนไข้จะถูกเก็บเป็นความลับอย่างเคร่งครัดใช้เฉพาะการเรียนการสอนในห้องเรียนนี้เท่านั้นแม้แต่เราที่เข้าไปทำข่าวก็ถูกเชิญออกมาด้านนอกเพราะประวัติของคนไข้ไม่ได้มีเพียงแค่ประวัติการรักษาแต่ผู้ป่วยจิตเวชบางรายจะต้องมีการสืบเสาะข้อมูลภูมิหลังชีวิตและคนในครอบครัวมาประกอบการวินิจฉัยด้วย การเป็นจิตแพทย์จึงมีความแตกต่างจากแพทย์สาขาอื่นหนึ่งในอาจารย์แพทย์ที่ร่วมสอนในชั้นเรียนนี้บอกว่าเพราะการวินิจฉัยโรคไม่สามารถดูความผิดปกติในเชิงรูปธรรมที่จับต้องได้อย่างเช่นการตรวจเลือดแต่ต้องใช้หลักการทางจิตวิทยาร่วมกับการตรวจร่างกายสมองและอื่นๆประกอบกันเพื่อค้นหาความผิดปกติ
คนที่จะเป็นจิตแพทย์เนี่ยก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองก่อน นะครับ ว่าต้องมีอะไรนะความเรียกว่าแข็งแกร่งทางจิตใจอยู่พอสมควร แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแพทย์อย่างเช่นเป็นศัลยแพทย์เนี่ยก็อาจจะต้องอะไรนะครับเหมือนกับ ร่างกายแข็งแรงทำงานหนักหรือว่า อาจจะทำงานตอนกลางคืนไหวอะไรไหว แต่ถ้าจิตแพทย์แล้วคนอาจจะมองว่าเอ๊ะงานมันสบาย แต่ว่าการรับฟังเรื่องราวที่เป็นความทุกข์ของคนเนี่ยเราจะต้องเข้าใจถึงอารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เราจะจัดการยังไงที่ไม่เอาเรื่องนั้นมาเป็นเรื่องทุกข์ใจของเราต่อไป ก็มันจะต้องผ่านกระบวนการต่างๆ แล้วก็จะต้องมีการ ปรึกษาอาจารย์ที่มีประสบการณ์
นายแพทย์อธิวัฒน์บุญเรืองหนึ่งในแพทย์ประจำบ้านที่มาศึกษาต่อเฉพาะทางด้านจิตเวชได้รับทุนจากโรงพยาบาลอำนาจเจริญซึ่งมีจิตแพทย์ประจำเพียงคนเดียว เขายอมรับว่าในพื้นที่จิตแพทย์มีไม่เพียงพอหลังจากเรียนจบต้องกลับไปใช้ทุนที่โรงพยาบาลอำนาจเจริญแต่เหตุผลที่ตัดสินใจเป็นจิตแพทย์เพราะมองเห็นปัญหาสุขภาพจิตในชุมชนของตัวเองที่ถูกนำไปผูกโยงกับความเชื่อ
คือเกิดอยู่ในชุมชนที่เห็นผู้ป่วยจิตเวชอยู่ในชุมชนแล้วมันมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับผู้ป่วยจิตเวชค่อนข้างเยอะอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาการทางจิตที่เกิดหรือว่าผลข้างเคียงจากยาครับทำให้ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแบบมันทำไมมันดูอธิบายในเชิงของความเชื่อมากกว่าครับเชิงของวัฒนธรรมมากกว่าตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกใจว่าแบบเออทำไมเราถึงแบบ เชื่อเรื่องผีเข้าทำไมประเภทนี้เราก็เริ่มเริ่มมีตังหงิดใจด้านนี้แล้วพอมีโอกาสได้เรียนหมอแล้วก็ได้ไปวนเรื่องจิตเวชแล้วพอเห็นเนื้อหาแล้วเราก็รู้สึกชอบเพราะว่าเหมือน คุณหมอโรคอื่นๆเนี่ยเขาศึกษาเรื่องทางกายเขาจะมีการตรวจร่างกายการตรวจเลือดที่จะมันเห็นได้ชัดว่าเป็นโรคนี้แต่อาการทางจิตเวชเนี่ยมันเป็นการที่ต้องสัมภาษณ์การพูดคุยการใช้ระยะเวลาพอสมควรที่จะวินิจฉัยคืออย่างที่บอกไปว่าจิตแพทย์ก็น้อยอยู่แล้วแต่ในขณะเดียวกันผู้ป่วยเนี่ยมีปริมาณเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับคือภาระงานมันมากเยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่โรงพยาบาลที่จะไปทำงานอยู่มีจิตแพทย์เพียงคนเดียวต้องดูคนไข้ในตึกยี่สิบคนแล้วก็ต้องดูเป็น โอ พี ดี เคสอีกประมาณเกือบสองร้อยคนเนี่ยคือภาระงานมันเพิ่มมากขึ้น
หลังเลิกเรียนช่วงเย็นเราพบว่ายังมีแพทย์ประจำบ้านอีกจำนวนหนึ่งที่นั่งจับกลุ่มขอคำปรึกษาจากอาจารย์แพทย์อยู่ภายในห้องเรียน แพทย์ประจำบ้านรุ่นนี้เหลือเวลาเรียนอีกเพียงหนึ่งปีก็จะครบตามหลักสูตรจิตแพทย์สามปีและได้กลับไปรักษาคนในพื้นที่ซึ่งส่วนใหญ่ได้ทุนจากโรงพยาบาลต่างจังหวัด ข้อสังเกตหนึ่งที่อาจจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าชั้นเรียนหนึ่งเนี่ยถ้ามีนักเรียนอยู่ประมาณยี่สิบคนจริงๆอาจารย์อาจจะไม่ต้องมีถึงห้าคนก็ได้นะครับแต่เพราะว่าชั้นเรียนนี้เป็นชั้นเรียนของจิตแพทย์ อาจารย์แพทย์แพทย์นะครับแพทย์ที่จบไปแล้วเนี่ยที่จะมาเรียนต่อเฉพาะทางมียี่สิบคนก็ถือว่าเป็นนักเรียนในชั้นเรียนนี้ยี่สิบคนแต่ว่าในห้องเรียนนี้ต้องใช้อาจารย์ผู้สอนถึงห้าคนนั่นเป็นความต่างครับว่าในชั้นเรียนของจิตแพทย์ต้องใช้อาจารย์แพทย์มารวมสมองกันเพื่อที่จะดูความซับซ้อนของผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยจิตเวชที่มีหลากหลายปัจจัยที่ให้ต้องคิดว่าเขาป่วยเป็นอะไรกันแน่และจะวางแผนรักษาต่อไปอย่างไรครับ
ค่ะ อืม เอาง่ายๆว่าโรคทางจิตเวชมีความละเอียดอ่อนด้วยนะคะ การจะวิเคราะห์แต่ละเคสเนี่ยต้องใช้เวลาพอสมควร มันอาจจะไม่มีเครื่องตรวจอย่างโรคหัวใจ โรคความดันเบาหวานที่ตรวจแล้วเห็นได้เลยนะคะ แต่ว่าโรคทางจิตเวชเนี่ยอาจจะต้องมีการวิเคราะห์กันเยอะ จึงอาจจะมีบุคลากรที่ใช้ในการสอนเนี่ยเยอะด้วย นี่เป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่อาจจะทำให้เราเห็นว่าความยากในการเปิดห้องเรียนจิตแพทย์เนี่ยเราเห็นความยากและมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่คุณวชิรวิทย์มองว่านี่เป็นความยากในการผลิตแพทย์ที่ประเทศไทยเนี่ยยังผลิตได้น้อยอยู่นะคะ
มันจะมีข้อจำกัดนะครับเดี๋ยวชวนมาดูตรงนี้เลยนะครับว่า ผมได้รับเสียงสะท้อนมาจากนักศึกษาแพทย์ที่เขาเรียนจบแล้วนะครับถ้าไปดูตามเส้นทางของการเป็นจิตแพทย์เนี่ยแน่นอนว่าคุณจะต้องไปเรียนแพทย์ทั่วไปก่อนที่คณะแพทย์พอเรียนแพทย์ทั่วไปครบหกปีก็จะต้องมาทำงานแพทย์เพิ่มพูนทักษะ
อืม ค่ะ
ซึ่งแพทย์ที่เรียนครบหกปีเราจะเรียกว่าแพทย์เวชศาสตร์ทั่วไป
อืม
หรือว่าแพทย์ จี พี หลังจากที่คุณทำงานเพิ่มพูนทักษะแล้วในหนึ่งปีเนี่ยจะต้องมาเลือกเรียนแล้วครับว่าคุณอยากเป็นแพทย์อะไรอยากเป็นศัลยแพทย์อยากเป็นกุมารแพทย์หรืออยากจะเป็นจิตแพทย์ในส่วนของการเรียนต่อเนี่ยครับจะต้องเข้ามาเรียนต่ออีกสามปีแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยครับได้ทราบข้อมูลมันมาว่าแพทย์ที่เป็นแพทย์เวชศาสตร์ทั่วไปที่ทำงานเพิ่มพูนทักษะมาแล้วหนึ่งปีกำลังจะมองหา
อืม อือฮึ
จะไปต่อแพทย์สาขาไหนเนี่ยจริงๆแล้วเขาอยากจะมาต่อที่จิตแพทย์เนี่ยเป็นจำนวนมากครับแต่ว่าโควต้าในการให้ที่นั่งเรียนเนี่ยมีไม่เพียงพอเพราะอย่างที่บอกไปว่าจำนวนจิตแพทย์ในระบบมันมีไม่มากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเมื่อจิตแพทย์ในระบบมีไม่มากนั่นหมายความว่าอาจารย์แพทย์ที่จะมาสอน
ค่ะ อืม
คุณหมอที่เรียกว่าคุณหมอประจำแพทย์ประจำบ้านหรือที่เรียกว่า resident เนี่ยเป็นแพทย์ที่จะมาเรียนต่อเนี่ยก็มีจำนวนน้อยลงไปด้วยนะครับในขณะเดียวกันมีน้อยอยู่แล้วภาระแพทย์ของอาจารย์จิตแพทย์ก็มีเพิ่มขึ้นเพราะว่าก็ยังมีผู้ป่วยจำนวนมากที่จะต้องดูแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่สะท้อนมาเหมือนกันก็คือระบบสวัสดิการไม่เอื้อเราจะเห็นว่าตอนนี้มีหลายโรงพยาบาลเอกชนเปิดคลินิกจิตเวชเพื่อที่จะให้คนที่มีกำลังจ่ายเนี่ยลัดคิวไม่ต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลของรัฐแต่ว่ามาใช้บริการในโรงพยาบาลเอกชนก็เป็นการดึงบุคลากรทางด้านจิตเวชโดยเฉพาะจิตแพทย์เนี่ยไหลออกจากระบบมาอยู่ที่โรงพยาบาลเอกชนมันก็ยิ่งซ้ำเติมปัญหาบุคลากรมีไม่เพียงพอด้วยครับ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ โอ้โฮ เราเห็นภาพชัดเจนนะคะว่าข้อจำกัดเนี่ยมันเยอะจริงๆ ทั้งจำนวนปีที่เรียนเนี่ยก็มากด้วยนะคะ บุคลากรที่ใช้ในการสอนก็มีไม่เพียงพอ ในขณะที่ประชาชนเองก็เข้าถึงจิตแพทย์ได้ยาก เอาเฉพาะแค่ทีมสหวิชาชีพในเวลานี้ นักจิตวิทยา นักจิตวิทยาให้คำปรึกษาในประเทศไทยก็ไม่ได้มีแพร่หลายเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบประเทศไทยกับต่างประเทศดูที่เขาสามารถผลิตจิตแพทย์ได้เยอะกว่านี้เนี่ยเขามีวิธีการที่เขาสามารถเป็นโมเดลให้ไทยได้บ้างไหมคะ
ถ้าดูในเฉพาะภูมิภาคอาเซียนนะครับสิงคโปร์ถือว่าเป็นประเทศที่มีจิตแพทย์สัดส่วนจิตแพทย์ต่อประชากรเนี่ยมากที่สุดแต่ก็ยังไม่เท่ากับมาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนด
ค่ะ อืม
เพราะว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยกำหนดว่าจะต้องมีจิตแพทย์สิบคนต่อประชากร หนึ่งแสน คนแต่ถ้าดูที่ประเทศไทยนะครับเรามีจิตแพทย์เพียงแค่หนึ่งคนต่อประชากรแสนคนแต่ถ้าสิงคโปร์นะครับสิงคโปร์จะมีจิตแพทย์สี่คนต่อประชากรแสนคนก็ถือว่าเยอะกว่าประเทศไทยสามเท่าแต่ก็ยังไม่อยู่ในระดับมาตรฐานถามว่าทำไมสิงคโปร์ถึงมีสัดส่วนจิตแพทย์มากกว่าเมืองไทย
อืม ค่ะ อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าประชากรน้อยกว่านะครับถ้าเอามาหารกันกับจำนวนบุคลากรก็อาจจะเป็นที่มาว่าทำไมเขาจึงมีจิตแพทย์ที่มากกว่าสัดส่วนมากกว่าประเทศไทยแต่ว่าทุกประเทศกำลังเจอปัญหาเดียวกันครับอย่างที่เห็นว่า
อืมค่ะ
ต้องใช้อาจารย์แพทย์ในการสอนนักศึกษาแพทย์จำนวนหลายคนครับอันนี้เป็นข้อจำกัดมากๆเลยที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยอาจจะเผชิญปัจจัยเดียวกันกับประเทศไทยแต่ตัวนี้ก็จะมีตัวบวกตัวคูณเป็นในส่วนของประชากรในแต่ละประเทศนะครับแต่ว่าถ้ามาดูสถิติของผู้ที่สนใจจะเรียนจิตแพทย์ย้อนกลับไปดูนะครับคุณบุษรินตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยในแต่ละปีเนี่ย คนที่เรียนจบแพทย์ก็จะมีอยู่เพียงแค่ สี่สิบแปด คนต่อปีเท่านั้นนะครับแต่ก็เพิ่มขึ้นมาล่าสุดเนี่ยปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก มีคนที่เรียนจบจิตแพทย์ในปีนี้มากถึง ห้าสิบเจ็ด คน แต่ก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้คือถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเนี่ยทุกวันนี้ประเทศไทยจะสามารถผลิตจิตแพทย์ได้อยู่ที่ปีละ ห้าสิบ คน แต่ว่าแผนที่เราจะไปต่อครับ ถ้าเราจะรองรับ จำนวนผู้ป่วยจิตเภทจิตเวชที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเนี่ยเราจะต้องผลิตให้ได้มากถึงปีละ แปดสิบ คน นั่นหมายความว่าตอนนี้มีการตั้งเป้าที่จะผลิตจิตแพทย์ได้ถึง สี่ร้อย คนภายใน ห้า ปี ถามว่าเป้านี้จะเป็นไปได้อย่างไร ก็ต้องมีการแบ่งเก้าอี้เรียนออกมานะครับ แบ่งชั้นแบ่งเขาเรียกว่าแบ่งเก้าอี้ของคุณหมอที่จะเข้าไปนั่งเรียนในห้องเรียนเนี่ยให้มันเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามาดูครับว่ามีสถาบันไหนบ้างที่รับสอนคุณหมอจิตแพทย์ เดิมเนี่ยมีอยู่แค่สี่สถาบันครับ อย่างเช่นโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยานี่คือหลังคาแดงเก่าชื่อเดิม แล้วก็มีโรงพยาบาลศรีธัญญาที่จะเป็นสถาบันในการสอนคุณหมอได้อยู่แล้วนะครับ โรงพยาบาลยุวประสาทไวทโยปถัมภ์แล้วก็โรงพยาบาลสวนปรุงที่จังหวัดเชียงใหม่เพิ่งจะเริ่มมาได้แค่ปีเดียวนะครับ นอกจากโรงพยาบาลส่วนนี้แล้วเนี่ยจะมีคณะแพทย์ต่างๆประจำมหาลัยที่สอนด้วย แต่ถ้าจะไปถึงเป้า สี่ร้อย คนภายใน ห้า ปี จะมีอีก ห้า สถาบันตามนี้ครับที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอที่เพิ่มเข้ามา ก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลศูนย์ที่อยู่ประจำจังหวัดต่างๆเนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วโรงพยาบาลศูนย์จะเป็นสถานที่ในการผลิตแพทย์เฉพาะทางอื่นๆ แต่ว่ายังไม่ได้ผลิตเฉพาะทางด้านจิตเวชก็จะมีบทบาทในการต้องเปิดชั้นเรียนผลิตจิตแพทย์เพิ่มขึ้น ลองไปฟังนะครับว่าแผนนี้จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วจะต้องทลายกำแพงอะไรบ้างนะครับ ผมพูดคุยกับกรรมการของสมาคมจิตแพทย์แห่งประเทศไทยว่าเราจะไปต่อในการที่จะเพิ่มจำนวนของจิตแพทย์เหล่านี้ได้อย่างไรครับ
อันหนึ่งที่จิตแพทย์อาจจะต่างจากอันอื่น คือเรามีเขาเรียกชั่วโมง supervision คือจิตแพทย์เนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองด้วย ให้เราเข้าใจตัวเองเพื่อจะไปเข้าใจตัวคนอื่น เนื่องจากทางแขนงวิชาทางจิตแพทย์หรือจิตเวชเนี่ย เราใช้ การใช้จิตแพทย์เป็น gold standard เป็นมาตรฐานในการรักษา คือจิตแพทย์เป็นคนเทียบว่าอันนี้ปกติไม่ปกติ เพราะนั้นเขาจะต้องรู้จากตัวเองแล้วจะได้เอาตัวเองไปเป็นมาตรฐานการเทียบได้ อันนี้คือมาตรฐานโลกก็เป็นอย่างนี้ คือมาตรฐานการผลิตมันจะมีข้อจำกัดว่าต้องมีอาจารย์สองต่อหนึ่ง นะครับต้องมีวอร์ดเท่าไหร่นะครับ มี กี่เตียงกี่เตียงนะครับพวกนี้มันเป็นข้อจำกัดอันหนึ่งนอกจากที่อย่างที่บอกว่าวิธีการเรียนเนี่ยแล้ววิธีการที่เป็นอาจารย์เนี่ยมันก็มันก็จะมากกว่าสาขาอื่นละเราได้ไปขอยกเว้นนะครับกฎที่ว่าอาจารย์สองคนฝึกฝึกนักศึกษาได้คนเดียวเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเราไปขอแพทยสภาว่า ช่วงนี้เป็นช่วงขาดแคลน เราขอได้ไหมว่าเออขอเป็นอาจารย์แล้วก็ลบหนึ่งคนเป็นสูตรเขาเรียกสูตร N ลบหนึ่ง อย่างสมมุติเราเรามีอาจารย์สิบคนเนี่ยแต่ก่อน train ได้ห้า ถ้าเกิดเราเปลี่ยนสูตรใหม่เนี่ยอาจารย์สิบจะ train ได้เก้า จะเพิ่มกำลังการผลิตในสถาบันเก่าที่มีอยู่แล้วสถาบันใหม่ก็ไม่ต้องมีอาจารย์มาก อันนี้ก็แพทยสภาให้มาเป็นเวลาห้าปี
ก็เรียกได้ว่ามีความพยายามในการที่จะเบ่งเก้าอี้ให้คุณหมอที่ต้องการจะเรียนเฉพาะทางด้านจิตแพทย์เนี่ยได้เข้ามาเรียนให้ได้มากที่สุดนะครับบุษรินแต่อย่างที่กรรมการของสมาคมจิตแพทย์ได้พูดไปนะครับน่าสนใจว่าคนที่จะเรียนจิตแพทย์เนี่ยจะต้อง
ค่ะ
เช็คความปกติของตัวเองให้มากที่สุดเพราะว่าพอถึงจุดที่ต้องลงไปปฏิบัติงานจริงไปเจอคนไข้จริงเนี่ย
อืม ค่ะ
ตัวเองจะต้องเป็น standard เป็นมาตรฐานในการที่จะสำรวจความผิดปกติของคนไข้